คือเรารู้ว่าเราต้องตั้งเป้าหมายใหญ่ แล้วเราก็อยากได้เป้าหมายนั้นจริงๆ คำถามของเราคือ เวลาที่เราตั้งเป้าหมาย มันยังมีความกลัวและก็สงสัยในวิธีการลึกๆ ซึ่งเราก็รู้แหละว่าเราไม่ควรสงสัย แต่เราห้ามความรู้สึกเราไม่ได้ เรามีวิธีการจัดการยังไงดีคะ
โอเค คำถามแรกคือเราเนี่ยมีเป้าหมายใหญ่ถูกปะแล้วเราก็มีความกังวล สิ่งนี้มันเกิดขึ้นบ่อยไหมที่เรามีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมาย
มันเกิดการที่เราทุกครั้งที่เราเห็นตัวเลขเยอะๆ เรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ลึกๆ
โอเค เวลาที่เราเห็นตัวเลขเยอะๆเรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ อ่ะเพราะฉะนั้นมีคนดูที่ติดปัญหาแบบนี้ไหมครับ เราเห็นตัวเลขยอดขายหรือว่าเป้าหมายที่เราอยากจะไปเนาะ เช่นรถนะ หรือบ้านที่มันมูลค่าสูงเงิน ฟังให้ดีนะครับ จิตใจของเราเนี่ย หรือบางคนอาจจะเรียกว่าจักรวาลแล้วกันเนาะ จักรวาลไม่รู้ว่าเงินน่ะมันใหญ่หรือมันเล็ก จักรวาลวัดเพียงแค่ความรู้สึกครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าเป้าหมายใหญ่ นั่นคือคุณตีความหมายว่ามันใหญ่ นึกภาพนะครับ มีคนที่ไม่มีเงินนะ และเขาไปขายขวดขายกระดาษ เขาได้หนึ่งร้อยบาท คุณคิดว่ามันมีค่าสำหรับเขาไหม แน่นอนครับ คนที่เก็บขยะขายเนี่ยนะ เอาเล่าให้ฟังเลย โอป้าเคยเก็บขยะขายด้วยนะครับ ตอนสมัยที่ทำงานประจำ แต่ว่าเก็บขยะที่องค์กรครับ เอ่อ คือเก็บเศษกระดาษนะ ฟิวเจอร์บอร์ดนู่นนี่นั่นนะ ไปขาย วันที่โอป้าได้เงินเนี่ยประมาณร้อยกว่าบาท มันโคตรเป็นเงินก้อนใหญ่สำหรับโอป้า เพราะวันนั้นโอป้าหาเงินได้ยากมาก ไม่มีเงินครับ ร้อยบาทจึงเป็นเงินก้อนใหญ่ เรารู้สึกว่านี่คือเงินก้อนใหญ่ แต่พอวันนี้คุณอาจจะหารายได้ได้ เช่น สมมติว่าคุณหาได้ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน คุณก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้เงินร้อยบาทมันน้อย เงินพันบาทมันน้อย เนี่ยแสดงว่าเงินก้อนใหญ่ก้อนเล็กมันอยู่ที่อะไรครับ ความคิดหรือความรู้สึกที่คุณมีความสัมพันธ์ต่อเงิน หรือตีความหมายให้กับเงิน วันนี้นะครับ โอป้าก็แนะนำคุณนิดนึง ไม่ต้องบอกว่าเราจนหรืออะไรหรอกครับ แต่ให้เราสร้างความรู้สึกมีค่าของเงินขึ้นมา แทนที่เราจะบอกว่าเป้าหมายมันใหญ่ เงินมันก้อนใหญ่ โอเค ทุกอย่างมันจิ๊บจิ๊บสำหรับฉันมาก คุณสามารถรู้สึกว่าเป้าหมายคุณมันจิ๊บจิ๊บ โดยที่คุณไม่ต้องรู้สึกจนก็ได้ บางคนบอกว่าฉันรู้สึกจนเป้าหมายก็เลยจิ๊บจิ๊บ ไม่ครับ คุณรู้สึกรวยได้ แต่เป้าหมายมันจิ๊บจิ๊บ พูดเลยครับ ฉันอะรวยมาก แล้วเป้าหมายฉันก็จิ๊บจิ๊บ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่คุณตีความหมายว่านั่นใหญ่หรือเล็ก โอป้าแค่เปรียบเทียบให้คุณฟังแล้วว่าวันที่โอป้าหาเงินได้ยากมาก ร้อยบาทแม่งโคตรเยอะ แล้วบางวันเนี่ยเราเปิดกระเป๋าสตางค์นะเงินแบบ คือถ้ามีแบงค์ร้อยนี่แม่งโคตรดีที่สุดแล้วคุณแบงค์พันโอป้าไม่มีเลย ห้าร้อยก็ไม่ต้องพูดถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีมูลค่ามากๆ สิ่งใดก็ตามที่คุณให้ค่ากับมัน มันจะใหญ่หรือเล็ก มันก็อยู่ที่คุณให้ค่ามัน เพราะฉะนั้นตั้งเป้าหมายใหญ่เรื่องเงินนะ คุณบอกว่าเป้าหมายมันใหญ่ เปลี่ยนใหม่ครับ เป้าหมายจิ๊บจิ๊บพันล้านเอง เป้าหมายจิ๊บจิ๊บห้าร้อยล้านเอง เป้าหมายจิ๊บจิ๊บหนึ่งล้านบาทเอง พอคุณเริ่มให้ความหมายและคุณสนุกกับทำตอนนี้ ไม่ต้องไปกังวลว่าวิธีการจะมายังไง คุณรู้อยู่แล้วว่าการกังวลเรื่องวิธีการไม่ทำให้วิธีการเกิด เพราะสมองคุณจะถูกบล็อก เพราะอะไรครับ จิตใจของเราเนี่ยมันมีกลไกที่เรียกว่า safe mode มันปกป้องเราไม่ให้คิดสิ่งใหม่ เพราะมันกลัวเราเนี่ยเสียใจหรือกังวลหรือว่าได้รับความเจ็บปวดจากการทำสิ่งใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้กลไก เราก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้เป้าหมายฉันเนี่ยอยากจะมีเงินร้อยล้านจิ๊บจิ๊บเอง และวันนี้ฉันทำอะไรได้บ้าง วันนี้ฉันทำอะไรได้บ้าง และอยู่กับสิ่งนั้นอยู่ในรูป และถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าเฮ้ยแต่ฉันเนี่ยก็กังวลกับสิ่งใหม่ เราวางโครงสร้างได้ครับว่าเราจะทำอะไร แต่ตอนที่เราทำเราอยู่แค่ตรงนี้ หน้าที่คุณคือเซตความตั้งใจ และให้ความหมายว่ามันเป็นเป้าหมายเล็กๆ และสนุกกับมัน วิธีการเราไม่จำเป็นต้องรู้ เพราะเมื่อวิธีคิดเราใช่ วิธีการจะมาผ่านผู้คน สถานการณ์ หรือสิ่งที่คุณไปเข้าสัมมนา หรือคุณฟังพอดแคสต์ จักรวาลจะส่งคำตอบให้คุณว่าต้องทำอย่างไร ผ่านผู้คนสถานการณ์ต่างๆ โอเคไหม คือเหมือนที่วันนี้โค้ชอีฟนะครับ ก็มาถามโอป้าว่า เฮ้ย เราจะมีคำตอบได้ยังไงกับเรื่องนี้ เห็นไหม โอป้าก็กลายเป็นจักรวาลของอีฟ ทุกคนเข้าใจใช่ไหมครับว่าอีฟเนี่ยเขาสงสัยมานานแล้วว่าต้องทำยังไง แล้ววันนี้เขาเจอโอป้า นี่แหละครับคำตอบ คำตอบมาผ่านผู้คน สถานการณ์หนังสือที่คุณอ่านก็ได้ เพียงแค่คุณมี observer หรือว่าสังเกตทุกๆบริบทในชีวิต จักรวาลตอบคุณตลอดเวลาครับ เพียงแต่เราไม่ได้มีสติที่จะเห็นสิ่งนั้น หรือฟังสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือ เมื่อเราขอบางสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้น รู้สึกมันจิ๊บจิ๊บ สนุกกับมัน อยู่กับปัจจุบัน และเราก็ต้องวางใจว่าวันนี้เราทำอะไรได้บ้าง จากนั้นสังเกตครับว่าจักรวาลกำลังบอกอะไร ผ่านผู้คนสถานการณ์ นี่คือขั้นตอนของการ manifest เป้าหมายใหญ่ครับ แต่รู้สึกจิ๊บจิ๊บ พิมพ์พร้อมกันครับว่าเป้าหมายฉันจิ๊บจิ๊บใต้คอมเมนต์ครับ โอปาอีสาน สวัสดีครับ